ขอปรับโหมดกันหน่อยนะคะ มากันที่ข่าวดราม่าสดๆ ร้อนๆ กันคุณผู้ชม เมื่อทางด้านสาวใหม่ดาวิกาเองนะคะมีการทำคอนเทนต์หนึ่งใน YouTube ที่เป็นการพาดพิงถึงบุคคลที่สามโอ้โห ต้องบอกว่าทำเอาตอนนี้เนี่ยในโลกโซเชียลเดือดทีเดียวค่ะ ทำเอาโลก Twitter เดือดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อสาวใหม่ดาวิกาปล่อยคอนเทนต์ที่ชื่อว่าเพื่อนใหม่ในช่อง YouTube ของตัวเอง โดยในคลิปเนี่ยมีเพื่อนนางเอกมอม้าทั้งสาวมิวนิษฐา มิ้นท์ชาลิดา และสาวมากกี้ราศีมาร่วมแชร์ประสบการณ์การทำงานในวงการบันเทิง โดยมีตอนหนึ่งค่ะที่มิวเนี่ยพูดถึงการออกอีเวนต์แล้วก็โดนดาราสาวคนหนึ่งเปลี่ยนชุดกันซีน ทางด้านของมากกี้เองก็เลยพูดถึงเรื่องที่มีคนเคยพูดกับเธอบอกว่าคอยดูว่าใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน ก็เลยกลายเป็นประเด็นให้โลกโซเชียลเดือดค่ะ แล้วก็พากันเดาไปถึงนางเอกหลายๆคน จนสาวใหม่ดาวิกาเองก็เลยต้องออกมาขอโทษ แล้วก็ยอมรับผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ พร้อมกับบอกว่าจะหยุดทำคอนเทนต์ดังกล่าว ทางด้านของสาวมากกี้เองก็โพสต์ ไอ จี Story แล้วก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับสาวเบลล่าตามที่หลายคนคาดเดากันไปค่ะ